ห้ามใจเท่าไร หัวใจก็ยังไม่ฟัง ยังหวังว่าเธอจะสนใจ ทั้งที่เธอ เห็นเราไม่มีความหมาย แต่ไม่อาจตัดใจ ให้ลืมเธอลง มารายการนี้กิ๊กดู๋นะฮะก็สนุกสนุกคือ น้ำตาไหลตาบวมกลับบ้าน ไม่ได้ร้องไห้นะหัวเราะนะฮะ เขียนทุกอย่างไว้เตือนให้ใจมันจำ ย้ำข้อความสำคัญ ย้ำไว้อ่านสอนใจทุกวัน คงพอทำให้ลืมเธอ ได้เห็นนักร้องที่เฮ้ยเขามา เลียนแบบเรา มาก๊อปปี้เราก็ มีเห็นความพยายามของน้องๆก็ ดีครับ
เมื่อเราเจอกัน เจอกันแค่ครั้งเดียวก็ผูกพันมือใกล้ชิดมานาน
ชื่อกบ ภานุศักดิ์วงศ์สวรรค์นะครับ ปัจจุบัน เปิดเป็นกิจการบ้านสอนพิเศษลาดพร้าว 87 ครับ แล้วก็เป็นนักดนตรี ตั้งแต่ได้แชมป์พี่เป้ไปนะครับผม ตอนนี้คือคอพังหมดแล้วครับผม วันนี้ก็เลยถ้าเกิดได้ แชมป์พี่กบทรงสิทธิ์ไปจะได้แบบเปลี่ยนแนวบ้าง
น่าจะเจอกันมาตั้งนานก่อนที่เธอจะเป็นของใคร อยากให้มันมีปาฏิหาริย์ให้ตัวฉันย้อนเวลากลับไป จะไม่ยอมให้เราคลาดกันฉันคงจะพบรักเธอก่อนใคร มันน่าเสียดาย
ถ้าถามว่า ผมเหมือนไหมคงไม่มีใครเทียบพี่กบได้หรอกครับ เรื่องน้ำเสียงของแก แต่ถ้าถามว่า คล้ายก็น่าจะได้อยู่ครับ เทคนิคน่าจะเป็นเรื่องของลมหายใจนะครับลม การกระแทกเสียงแล้วก็ลมหายใจสุดท้ายของประโยคนะครับความมั่นใจวันนี้ก็ถ้ามาแล้วก็ต้องเต็มร้อยเลยครับ
อยากจะกอดเก็บเธอไว้ แต่พบกันเมื่อสายไม่อยากจะแย่งใคร
ชื่อน้องวินสวนบดุงนะครับชื่อเล่นชื่ออ้ำนะครับเคยเป็นเงาเสียงแชมป์เงาเสียงของพี่ทัศน์ณ ตะกั่วทุ่งครับของพี่ทัศน์ก็จะเป็นอารมณ์แบบเสียงทุ้มๆนุ่มๆฟังแล้วสบายๆพอมาเปลี่ยนเป็นเงาเสียงของพี่กบพี่กบจะร้องเพลงแบบสบายๆเสียงแหบๆท้ายเสียงอ่ะมันจะต้องแบบสั่นๆหน่อย แล้วก็แหบ
น่าจะเจอกันมาตั้งนานก่อนที่เธอจะเป็นของใคร อยากให้มันมีปาฏิหาริย์ให้ตัวฉันย้อนเวลากลับไป
ถามว่ามาถึง4คนแล้วก็มั่นใจครับพยายามทำให้เต็มที่
ห้ามใจเท่าไร หัวใจก็ยังไม่ฟัง ยังหวังว่าเธอจะสนใจ
ผมชื่อโยนะครับชื่อจตุรงค์กิจลำนะครับ อาชีพค้าขายครับเป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นทอดลูกชิ้นยืนกินของบุรีรัมย์ครับผมเคยเป็นแชมป์เงาเสียงพี่พลพล จากรายการกิ๊กดู๋สงครามเพลงครับ ถ้าถามว่าเป็นเงาเสียงของพี่พลพลแล้วมาประกวดเงาเสียงพี่กบทรงสิทธิ์ ได้ไหมด้วยเนื้อเสียงค่อนข้างที่จะ มีความใกล้เคียงกันแตกต่างกันที่เทคนิคของแต่ละคน ฉะนั้นเนี่ยพี่กบทรงสิทธิ์สิ่งที่ผมควรต้องเพิ่มก็คือ ลูกคอ ขออนุญาตใช้คำเป็นภาษาไทยเลยนะลูกคอนะเข้าใจกันง่ายๆนะ
เขียนทุกอย่างไว้เตือนให้ใจมันจำย้ำข้อความสำคัญ
คือผมชอบ บุคคลที่มีน้ำเสียงค่อนข้างจะ ทุ้มๆอบอุ่นอบอุ่น และหนึ่งในนั้นเราก็ต้องมีชื่อของพี่กบทรงสิทธิ์นะครับเวลาแกร้องเพลงเนี่ย character แกจะสบายๆแล้วก็ยิ้ม
เงาเสียงที่มาแข่งขันกันมาเป็นเงาเสียงเราเนี่ยเป็นแชมป์เงาเสียงของคนอื่นๆมาหมดเลยนะครับอย่างเช่นเงาเสียงคุณพลพลคุณเป้ไฮร็อกนะครับคุณทัศน์ ณ ตะกั่วทุ่งแล้วก็คุณดังพันกรซึ่งเงาเสียงทั้ง4เนี่ยเขาต้องพยายามมาทำให้เหมือนกบทรงสิทธิ์ให้ได้ก็ลองติดตามชมกันดูนะฮะ
เขียนลงกระดาษเขียนลงไปหมดทุกอย่าง ความหลังที่เธอทำช้ำใจ
ชื่อธนากรชุมสอนชื่อเล่นชื่อต้อมนะครับเป็นแชมป์เงาเสียงดังพันกรครับพี่ดังเนี่ยเขาจะร้องเพลงเราจะสามารถจับรูปเสียงเขาง่ายกว่าแต่ของพี่กบเนี่ยจะมีรูปเสียงที่กว้างและต้องเน้น ลงเสียงหนักที่ต้นคำแล้วก็ปล่อยเสียงแผ่วปลายที่ ปลายคำอย่างเงี้ยครับ
เขียนทุกอย่างไว้เตือนให้ใจมันจำย้ำข้อความสำคัญ ย้ำไว้อ่านสอนใจทุกวัน คงพอทำให้ลืมเธอ
มั่นใจครับเพราะว่าช่วงนี้ร้อนตังค์ คือผมมาผมต้องได้ถ้าผมไม่ได้ผมไม่มา
ครับก็อย่าลืมติดตามนะครับมาดูกิ๊กดู๋ในตอนนี้ได้นะครับเงาเสียงของกบทรงสิทธิ์นะครับดูว่าน้องๆเขาจะมีความสามารถแล้วก็ความพยายามมากมายขนาดไหนครับ ขีดเส้นใต้เอาไว้ ว่าเธอไม่รัก ขีดเอาไว้ ว่าเธอไม่รัก